เคล็ดลับนะคะที่ทำให้น้องแป๋มเนี่ยหุ่นดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยดูไม่โทรมนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูขาวดูใสแล้วก็ดูมีออร่าด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ ก็คือน้องแป๋มเนี่ยทานเป็นนี่เลยกับไฟทินี่นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือไฟทินี่ เบสเอ็กซ์ตร้า นะคะ ก็คือจะเป็นตัวช่วยนะคะที่ดีที่สุดที่น้องแป๋มทานอยู่ในตอนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีคุณสมบัตินะคะในการที่จะช่วยนะคะลดน้ำหนักนะคะแบบเร่งด่วนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้เหมือนกับว่านะคะเราเนี่ยมีผิวพรรณที่สวยนะคะแล้วก็ดูแบบดูดีมีออร่าด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะแล้วสวยยังไงใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้นะคะเขาก็จะมีกระบวนการทำงานนะคะเป็น 5B บวก 1D ใช่ไหมตอนแรกแบบก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ แต่พอแบบทานไปใช่ไหมแล้วก็อ่านสรรพคุณไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามีด้วยกัน 5B ก็คือจะเป็นนะคะตัว Block Burn Break Build Blink Detox นั่นเองค่ะ อย่างถ้าตัวบล็อกเนี่ยเขาก็บอกว่านะคะเวลาที่เราทานอะไรไปเนี่ยก็จะช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันนะคะ แล้วก็ burn เนี่ยก็คือช่วยในการเร่งการเผาผลาญนั่นเองค่ะเบรกก็คือลดความอยากอาหารนะคะเพราะว่าน้องแปมเนี่ยเป็นคนกินจุกกินจิกมากไงแล้วก็ถ้าเป็นบิวก็คือช่วยในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็ blink เนี่ยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดีท็อกเนี่ยก็ช่วยขจัดแล้วก็ล้างสารพิษนะคะ จะเห็นได้ว่า 1 กล่องเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยทานแล้วเห็นผลจริงๆนะ คือถ้าเราต้องการรักษาหุ่นเนี่ยค่ะ ก็คือให้เราทานก่อนอาหารประมาณ 10-15 นาทีก่อนมื้ออาหาร 1 เม็ด แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือทานก่อนอาหาร 1 เม็ดนะคะ 2 มื้อเช้าและเย็นนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็เห็นผลแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะคือน้องแปมเนี่ยก็คือทานอยู่นะคะ เป็นแบบนะคะคือ 10-15 นาทีก่อนมื้ออาหาร 1 เม็ดนั่นเองค่ะ ก็คือเพื่อรักษาให้หุ่นนะคะดูดีนะคะแล้วก็ดูหุ่นดีแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะหุ่นดีแบบน้องแปมก็อย่าลืมไปหาซื้อมาทานกันดูนะคะ กับไฟทินี่ค่ะ บ๊ายบาย